ลองดูคำพูดนี้นะครับ เทรดตามทิศทางของเจ้าตลาด รอให้พวกเขากวาดสภาพคล่อง แล้วค่อยเข้าเมื่อโครงสร้างราคามันเปลี่ยนไป นี่แหละครับ คือแก่นแท้ คือหัวใจของกลยุทธ์ทั้งหมดที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้เลย ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับในการนำเสนอชุดนี้เราจะมาถอดรหัสกลยุทธ์การเทรดทองคำตามรอย Smart Money หรือพูดง่ายๆก็คือตามรอยรายใหญ่ในตลาดกันครับ ซึ่งมันเป็นระบบที่มีกฎเกณฑ์ชัดเจนมากๆ เพื่อให้เราตัดสินใจเทรดได้อย่างเฉียบคมและมั่นใจมากขึ้น โอเคครับ เราจะค่อยๆ ไปทีละสเต็ปนะครับ มีทั้งหมด 6 ขั้นตอนด้วยกัน เริ่มตั้งแต่แนวคิดว่าทำไมต้องเทรดตาม Smart Money การถอดรหัส Time Frame ต่างๆ กิจวัตรที่เราต้องทำทุกวันก่อนตลาดเปิด วิธีการล่าหาจุดเข้าที่สมบูรณ์แบบ การจัดการออเดอร์เมื่อเข้าเทรดไปแล้ว และปิดท้ายด้วยส่วนประกอบที่ขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือเรื่องของวินัยครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยนะครับทำความเข้าใจแนวคิดหลักกันก่อน ทำไมล่ะ ทำไมเราต้องเทรดไปกับ Smart Money ก็เพราะว่าผู้เล่นรายใหญ่สถาบันต่างๆ นี่แหละครับ คือคนที่ขับเคลื่อนตลาดจริง ๆ การที่เราเทรดตามพวกเขา ก็เหมือนเราว่ายน้ำตามกระแสน้ำครับ มันง่ายกว่าเยอะเลย และนี่คือจุดที่น่าสนใจมาก ๆ ของกลยุทธ์นี้เลยครับ นั่นก็คือเรื่องของการบริหารความเสี่ยง เราจะตั้ง stop loss แคบมาก ๆ แค่ 10-20 pip เท่านั้น แต่เป้ากำไรเราจะสูงทำให้อัตราส่วนกำไรต่อความเสี่ยงหรือ RR ของเราเนี่ยสูงกว่า 1 ต่อ 2 ขึ้นไปเสมอ หมายความว่ายังไง หมายความว่าต่อให้เราเทรดผิดๆถูกๆ ชนะแค่ครึ่งเดียว ในระยะยาวพอร์ตของเราก็ยังเติบโตได้ครับ ต่อมาคือเรื่องที่ถือว่าเป็นกระดูกสันหลังของการวิเคราะห์ของเราเลยครับ นั่นก็คือการใช้ time frame หลาย ๆ อันมาประกอบกัน เราต้องเข้าใจให้ได้ว่ากราฟ Day กราฟ 4 ชั่วโมง และกราฟ 1 ชั่วโมง มันทำงานร่วมกันยังไง เพื่อให้เราเห็นภาพรวมของตลาดที่ชัดเจนที่สุด หลักการของเราง่ายมากครับ เราจะมองจากภาพใหญ่สุดแล้วค่อยๆ ซูมเข้ามา เหมือนเราใช้กล้องส่องทางไกลเลยครับ เริ่มจากกราฟ Daily ก่อนเลยเพื่อดูทิศทางหลักของตลาดวันนี้ จากนั้นค่อยซูมเข้ามาที่ H4 เพื่อหาโซนสำคัญที่น่าสนใจ และสุดท้ายเราจะไปนั่งเฝ้ารออย่างใจเย็นในกราฟ H1 เพื่อรอสัญญาณยืนยันที่ชัดเจนที่สุดก่อนจะกดเข้าเทรดครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ ขึ้นไปอีก ผมมีเรื่องเปรียบเทียบง่ายๆ มาเล่าให้ฟังครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่ากราฟ Daily เนี่ยเขาคือเจ้านายของเราครับ เป็นคนตัดสินใจเลยว่าวันนี้ทิศทางหลักคืออะไร เราจะมองหาโอกาส buy หรือ sell เท่านั้น เราจะไม่เถียงเจ้านายเด็ดขาด ส่วนกราฟ H4 ก็เปรียบเสมือนผู้จัดการครับ พอเจ้านายกำหนดทิศทางมาแล้ว ผู้จัดการก็มีหน้าที่หาเลยว่า โอเค โซนไหนล่ะ ที่น่าสนใจที่สุด หรือพื้นที่ทำงานตรงไหนที่มีศักยภาพสูงสุด ตามคำสั่งของเจ้านาย และสุดท้ายกราฟ H1 ก็คือตัวเราเองนี่แหละครับ ผู้ปฏิบัติการ หน้าที่ของเราก็คือการอดทนรอ รอจนกว่าจะเห็นสัญญาณที่ใช่ที่สุดในโซนที่ผู้จัดการหาไว้ให้ แล้วค่อยลงมือเข้าเทรดตามแผนที่วางมาทั้งหมดครับ และนี่คือกฎเหล็กข้อเดียวที่สำคัญที่สุดที่ห้ามแหกเด็ดขาดเลยนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ห้ามเทรดสวนทิศทางของกราฟ Daily เด็ดขาด ไม่ว่ากราฟเล็กมันจะดูสวย ดูน่าเข้าแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้ามันสวนทางกับเจ้านาย เราจะไม่ยุ่งเลย นี่คือกฎที่ไม่มีข้อยกเว้นครับ เอาละครับ พอเราเข้าใจหลักการใหญ่ ๆ กันแล้ว ทีนี้มาดูกันว่าในแต่ละวันเนี่ยเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง เพราะในการเทรด การเตรียมตัวที่ดีมีชัยไปกว่าครึ่งเลยนะครับ ทุกๆวันเลยนะครับ ประมาณช่วงบ่ายโมงบ่ายสองเราจะมาทำการบ้านกันก่อน คือการเปิดกราฟมา mark จุดสำคัญต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น High Low ของวันก่อน ของช่วงตลาดเอเชีย หรือแนวราคาที่มันเท่ากันแบบชัดๆ จุดพวกนี้แหละครับ คือบริเวณที่มีสภาพคล่องสูง ซึ่งมันก็เปรียบเสมือนแม่เหล็กที่คอยดึงดูดราคาให้วิ่งเข้าไปหาอยู่เสมอ มาถึงส่วนที่ทุกคนน่าจะรอคอยกันแล้ว การหาจุดเข้าที่ perfect แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ขอบอกไว้ก่อนเลยว่า มันคือเกมของความอดทน เราต้องรอ รอให้ตลาดเฉลยไพ่ออกมาก่อนที่เราจะลงมือทำอะไรครับ นี่คือตารางเวลาในแต่ละวันของเรานะครับ ช่วงบ่ายก็เตรียมตัวไป พอ 5 โมงตลาดลอนดอนเปิด ก็เริ่มสังเกตการณ์แต่ช่วง peak ที่ต้องระวังสุดๆ คือ 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่ง โซนนี้เราจะเรียกว่าเขตอันตราย หรือ manipulation zone เลย ห้ามเทรดเด็ดขาดครับ แล้วพอหลัง 2 ทุ่มครึ่งไปจนถึง 5 ทุ่ม นั่นแหละครับ go time ของเรา สัญญาณแรกที่เราจะตั้งตารอเลยก็คือ liquidity sweep ครับ มันคืออะไร ลองนึกภาพตามนะครับว่าเจ้าตลาดเนี่ยเขาจงใจดันราคาขึ้นไปเหนือ high หรือลงไปใต้ low เพื่อไปเกี่ยวเอา stop loss ของรายย่อยออกไป แล้วก็กระชากราคากลับอย่างรวดเร็ว พูดง่ายๆเลยมันคือการสับขาหลอกดีๆ นี่เองครับ คำถามคือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนหลอกอันไหนจริง อ่ะ มีจุดสังเกตง่ายๆเลยครับ ถ้าเป็น sweep เพื่อหลอกนะ ไส้เทียนจะยาวๆ แต่เนื้อเทียนนิดเดียว แล้วราคาก็จะกลับตัวทันที แถมยังมักจะเกิดในช่วงเขตอันตรายของเราด้วย แต่ถ้าเป็นการ break out ของจริง โอ้โห เนื้อเทียนจะยาวๆ เต็มๆแท่งเลยครับ แล้วราคาก็จะวิ่งไปทางนั้นต่อเลย พอเห็น sweep แล้วอย่าเพิ่งรีบเข้านะครับ เราต้องรอจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้าย นั่นก็คือ Market Structure Shift หรือ MSS ครับ นี่คือการที่โครงสร้างราคามันเปลี่ยนทิศทางอย่างชัดเจน เป็นเหมือนสัญญาณไฟเขียวตัวจริง ที่บอกเราว่า โอเค การหลอกจบแล้ว ตลาดพร้อมจะไปในทิศทางใหม่แล้วล่ะ เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่า รูปแบบขาขึ้น หรือ bullish MSS มันจะมี 3 สเต็ปง่ายๆ ครับ 1. ราคาลงไป sweep จุด low แล้วดึงกลับขึ้นมาอย่างรวดเร็ว 2. ราคาพุ่งขึ้นไปทำลาย high ก่อนหน้าได้ และ 3. แท่งเทียนปิดยืนยันเหนือ high นั้นได้ พอครบ 3 ข้อนี้ปุ๊บ ก็เท่ากับว่า MSS ได้รับการยืนยัน แล้วเราพร้อมที่จะมองหาจังหวะ buy แล้วครับ โอเค ตอนนี้เราได้สัญญาณครบทั้ง 2 อย่างแล้ว คือมีทั้ง Sweep และ MSS ก็ได้เวลาลงมือจริงแล้วครับ ในส่วนนี้เราจะมาดูเรื่องการเข้าเทรด การวางจุดตัดขาดทุนเพื่อป้องกันความเสี่ยง และจะเก็บกำไรกันยังไง เรื่อง stop loss นี่สำคัญมาก และหลักการก็ตรงไปตรงมามากครับสำหรับ buy เราจะวาง SL ไว้ใต้ low ที่โดนกวาดไปนั่นแหละครับ ส่วน sell ก็วางไว้เหนือ high ที่โดนกวาดไปทำไมล่ะ ก็เพราะว่าถ้าราคามันย้อนกลับมาทำลายจุดนั้นได้อีก ก็แปลว่าที่เราวิเคราะห์มาทั้งหมด มันผิดแล้ว แค่นั้นเลยครับ ยอมรับแล้วก็ออกจากเทรดนั้นไป ส่วนการทำกำไรหรือ take profit อันเนี้ยก็มีหลายแบบให้เลือกใช้ได้เลยครับ แบบแรกคือตั้งเป้า RR แบบตายตัวไปเลย เช่น 1 ต่อ 2 หรือ 1 ต่อ 3 หรืออาจจะตั้งเป้าไปที่โซน liquidity สำคัญฝั่งตรงข้าม หรือถ้าใจถึงหน่อยอยากปล่อยกำไรให้วิ่ง ก็อาจจะใช้ trailing stop ตามเส้นค่าเฉลี่ยอย่าง EMA 21 ก็เป็นอีกทางเลือกที่ดีเหมือนกันครับ และแล้วก็มาถึงส่วนสุดท้าย ที่ผมขอบอกเลยว่าอาจจะสำคัญกว่าเทคนิคทั้งหมดที่พูดมา นั่นก็คือวินัยครับ เพราะต่อให้ระบบเทรดเราจะเทพแค่ไหน แต่ถ้าเราไม่มีวินัยที่จะทำตามกฎของมันอย่างเคร่งครัดทุกครั้ง ทุกอย่างที่ทำมาก็จะไม่มีความหมายอะไรเลย ก่อนจะกดส่งคำสั่งทุกครั้ง ลองเอา checklist 10 ข้อนี้มาเป็นยามเฝ้าประตูดูก่อนนะครับ เราต้องติ๊กถูกให้ครบทุกข้อจริง ๆ ตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 10 ถ้ามีแม้แต่ข้อเดียวที่ตอบว่าไม่หรือไม่แน่ใจคำตอบก็มีแค่หนึ่งเดียวครับ คือไม่เทรด ปิดจอแล้วไปทำอย่างอื่นเลยครับ ง่ายๆ แค่นั้น สุดท้ายนี้อยากจะฝากสมการง่ายๆ แต่ทรงพลังมากๆไว้ครับ วินัยบวกกับความอดทน ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือกำไรในระยะยาวจำสมการนี้ไว้ให้ดีนะครับ มันคือหัวใจจริง ๆ ที่จะทำให้เราอยู่รอดและเติบโตในตลาดนี้ได้อย่างยั่งยืนครับ ขอให้ทุกคนโชคดีกับการเทรดครับ